สวัสดีครับมื้อนี้เฮาทีมงาน 87 บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ ก็มีนัดส่งมอบรถนะครับเนาะ ที่จังหวัดชัยภูมิ กับนิสสันอเมร่า 2017 สปอร์ตเทคสีแดงคันงามนี่เนาะครับเนาะ ก่อนส่งมอบเฮาก็สิเก็บรายละเอียดให้บ่ว่าสิเป็นการล้างอัดฉีด การเคลือบเงาเนาะครับเนาะเช็คน้ำ เช็ค น้ำมันเครื่องให้นะครับเนาะกับระยะทาง 140 กิโลเมตรครับมื้อนี้ครับผม ตอนนี้เราก็พร้อมสิออกเดินทางแล้วนะครับเนาะกับระยะทาง 140 กิโลเมตร เป็นการเทสรถไปในตัวนะครับเนาะ วันนี้ออกเดินทางประมาณ 11 โมงครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่บ่สะดวกมารับรถ ที่อยู่ต่างจังหวัดเราก็สามารถจัดส่งได้เนาะครับเนาะในการเดินทางวันนี้ครับผม ระหว่างการเดินทางเนาะครับเนาะเราก็ได้เก็บภาพบรรยากาศ วิวข้างทางสวยๆมาฝากกันนะครับเนาะเส้นทางจากขอนแก่นไปจังหวัดชัยภูมิตอนนี้ก็เดินทางสะดวกสบายครับถนนสี่เลน วิวภูเขาสวยๆนะครับ การเดินทางสะดวกสบายครับผม ครับจั่งใดก็ฝากกดติดตามช่องเราไว้นะครับเด้อสำหรับเพจร้าน 87 บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์รถสวย รถบ้านรถมือสองขอนแก่นครับ แล้วก็ทางช่อง YouTube โฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับผมเบอร์โทร 082-3053162 ครับ ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ เที่ยงนิดๆนะครับเที่ยงเศษๆเนาะก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับเนาะคุณพี่เพิ่นก็ใจดี เตรียมรับรถขอบคุณหลายๆที่อุดหนุนครับผม